เข้าประชุม Line Call ในหลาย ๆ ครั้ง เกิดอาการตื่นตระหนกตกใจ เพราะเข้าไปประชุมแล้วลืมปิดไมค์ไม่รู้จะไปปิดตรงไหนดี บางครั้งเราเนี่ยรู้อยู่แล้ว แต่เกิดอาการตกใจนะคะ ก็เลยทำอะไรไม่ถูก หรือแม้แต่เข้าไปประชุมแล้ว เฮ้ยทำไมเสียงมันเบาทำไมเราไม่ได้ยินเสียงคนพูดเลย วิธีแก้ไม่ยากค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาส่งต่อเพื่อนๆ หรือจะมาบอกวิธีการปิดไมค์เปิดไมค์แล้วก็การเปิดลำโพงให้เสียงดังขึ้นนะคะ ในการเข้าประชุมแต่ละครั้ง หรือว่าการเข้าไปคุยกับเพื่อนๆ ถ้าไม่อยากให้มีเสียงรบกวนนะคะ ก็อย่าลืมปิดไมค์กันด้วย แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยากจะพูด เราค่อยเปิดไมค์นะคะ แล้วก็ประชุมเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดออกจากห้องประชุมทุกครั้งด้วยนะคะ อย่าไปเผลอหลับคาห้องล่ะนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะมาล้อเลียนเอา ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามกันได้เลยแต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนไปติดตาม อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดหัวใจ แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่อยากจะมาส่งต่อเพื่อนๆ ในแต่ละครั้งด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เข้าไปในห้องไลน์นะคะ ที่เราต้องการที่จะเข้าไปประชุมนะคะ กดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นมาให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้กำลังมีการประชุมอยู่นะคะ ให้เรากดเข้าร่วมการประชุมค่ะ
เข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยทำการนะคะ กดปิดไมค์โดยการกดไปที่ตัวไมค์ให้เป็นกากบาทสีแดงนะคะ แล้วก็เปิดลำโพงให้กลายเป็นสีเขียวนะคะ ไมค์ของเราก็จะปิดลำโพงก็จะดังนะคะ เสียงก็จะได้ยินชัดขึ้นว่าในห้องประชุมเขาคุยอะไรกันอยู่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปิดไมค์พูด ก็แค่ไปกดตรงไมค์ให้ตัวกากบาทสีแดงมันหายไป เราก็จะได้พูดนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดกันด้วยนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ กับการประชุมในห้องไลน์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ